ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้เพื่อเปิดโลกทัศน์ของผู้ชมให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูเรียกชื่อเล่นพี่ดีกว่า
พี่ขวัญครับ
อ่า พี่ขวัญ เอ่อ เป็นรายการฮวงจุ้ยคุยเพลินค่ะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่เชิญท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
สักประมาณเดือน
เดือนมกรา
เดือนมกราต้นปีเลยนะคะ ก็เป็นบ้านพักอาศัยที่อยู่ในหมู่บ้านแหละ เอาตรงๆเลย ก็ทิศทางอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้เหมาะสม หรือกระทั่งชัยภูมิก็ไม่ได้เสริมหนุนดวงชะตาอะไรแต่ก็ขอร้องให้ท่านอาจารย์ช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เพราะว่าส่วนหนึ่งพี่ทำงานข้าราชการ
ครับ
อ่า ทีนี้ก็หลังจากนั้นที่ท่านอาจารย์ช่วยชี้แนะ พี่เขาทำเลยนะคะ ทำฮวงจุ้ยทันทีอาจารย์ให้ทำอะไรตำแหน่งมงคลนั่งกินนอนอ่ะ
นอน
ทุกสิ่ง แล้วก็เอาครัวออกไปด้วย
ไว้ไว้ข้างนอก
เอาไปไว้ข้างนอกหลังบ้าน
ครัวไว้ข้างนอกครับ
ในขณะที่แบบพื้นที่มีไม่มาก แต่ก็ทำครัวไซส์น่ารักมาก
ครับ
อ่า แล้วโตก็มีรูปให้ดูนะคะว่าพี่เขาก็ทำตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ทุกอย่างเท่าที่ทำได้ และผลจากการทำฮวงจุ้ยบ้านก่อนค่ะพี่
ครับ ก็ไปก็ว่าเมื่อประมาณอาจารย์มาตรวจก็ประมาณ
อือฮึ
เดือนมกราหกสองครับ
อ่า
แล้วไปขอเลิกจากคุณหมอก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสองเช่นกันเลิกทุบบ้านนะครับ
คือเลิกนี้เป็นเลิก ทุบนะมันจะต้องมีเลิกนะคะ อ่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะทุบเลยค่ะ
แล้วก็ ครับ
จากนั้น
แล้วก็ทุบบ้านก็จากนั้นก็วางเคสประมาณเดือนเอ่อเดือนหกครับหก
กุม คือ
ในปีเดียวกัน
พอพี่ทุบแล้วทำซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุง
ซ่อมแซม ครับ
อีกสักประมาณภายในสองเดือนเนาะ
ประมาณสัก
กุมภามีนา
เออ สามสี่เดือนน่ะ
อ่าฮะ
สามเดือนสี่เดือนน่ะนะครับ
แล้วก็บวกกับวางเคล็ดไปด้วย
ครับ
อ่า
พอวางเคสแล้วก็จะเออก็มีความมั่นคงขึ้นนะนะ จากที่ไปช่วยราชการอยู่ ก็มีคำสั่งมาให้ให้ไปลงตัวจริง
อ่า
อยากให้เป็นตัวจริงนะครับ
นั่น
ที่อหลังวางวางเคสแล้วก็จะออกอาการตัวนี้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ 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 ออกอาการตัวนี้เลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ่า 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 เห็นกันจะจะชัดๆไปเลยว่าพอทำทุกอย่างแก้โครงสร้างบ้านเรียบร้อย
ครับ
วางเคล็ดคือวางเคล็ดอย่างที่ตาโตบอกนะ ในตำแหน่งบ้านเราอ่ะมันมี มีทั้งตำแหน่งเสีย
ครับ
ตำแหน่งดี มันก็ต้องทั้งแก้ไขและเสริมก่อน
ครับ
อ่าเสร็จจากนั้นก็วางเคล็ดเสริม
ครับ
ทีนี้พอพี่เขาวางเคล็ดผลคือได้ไปเป็นตัวจริงละอ่ะวางง่ายๆอ่า
ได้ไปเป็นตัวจริง ผู้ใหญ่ก็ช่วยโยกย้ายไปเป็นตัวจริงจากที่
เป็นตัวสำรองเหรอ
ไปช่วยราชการเป็นตัวสำรองอยู่ก็ลงตัวจริงเลยครับ
โอ้ อันนี้
ในการวางเคสนะครับ
ค่ะ
ออกอาการ แล้วก็มีก็จะมี อีกอย่างผมไปทำแซกีนะครับ
เดือนไหนคะในปี
แซกีประมาณเดือนเจ็ดครับหกสามแซกี
อ๋อเป็นตัวจริงก่อนด้วยหรือยังอันนี้
ไม่ ตัวตัวจริงแล้วครับหลังจากวางเคสเป็นตัวจริงแล้ว
เป็นตัวจริงแล้ว อ่า
ไปทำแซกีย้ำเพิ่มไปอีกแซกีจักรพรรดิเมื่อเมื่อเดือนเจ็ดปีหกสองครับ
อ๋อ เพิ่มพลังต่อเลยพอเป็นตัวจริงปุ๊บก็ติดต่อไปขอทำแซกีจักรพรรดิที่บ้านภูเขา
เพิ่มพลัง ครับ ครับ
อืม
ก็มันจะมีอาการว่าเคย มีรายได้หรือว่า
อือหือ
ส่วนหนึ่งนะมันก็จะเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งเป็นสองเท่า
ออกผลอีก
ที่ <laughs> ออกผลอีก
ออกผลจากเงินมีอยู่เท่าเดิมเท่านี้
เออ เออตอนนี้
อ่า
เออเพิ่มอีกเท่าหนึ่งอะไร
เพิ่มอีกเท่าหนึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะว่าจำนวนแค่ไหนดู
ครับ ครับ
สีหน้าแววตาถึงแม้จะปิดหน้ากากก็รู้ว่าจำนวนไม่น้อย
ช่วงโควิดพอดี <laughs> อ่าแล้วก็มีทำอีกที่หนึ่งเป็นตาโตตรงที่ทำท้องมังกร
ค่ะ ที่แซกีท้องมังกรเมื่อ
ท้องมังกรเมื่อ
เดือนที่แล้วเนี่ย
นะครับเดือนที่แล้วครับ
อืม
อันนี้ออกอาการแรงมากเลยประมาณห้าเท่าได้
บ้า เป็นไงคะ
ผมก็ไม่น่าเชื่อนะไม่ไม่เคยเห็นนะ
พอทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอทำเสร็จท้องมังกรอีกปุ๊บ
ครับ ครับ
จัดมาเลยอีกห้าเท่า
เท่า ห้าเท่าเลยฮะ
เป็นไงฮะ
จากที่ที่ผ่านมา
อาการแรงมากเพราะว่าแซกีท้องมังกร
อาการท้องมังกรนี่แรงมากครับ
แรงแรง
แรงมาก
ส่งผลเรื่องการเงินโดยตรงและที่สำคัญคือยิ่งท่านอาจารย์ไปทำตะข่ายดักทรัพย์ไว้ให้ยิ่งไปเสริม
ครับ
ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ที่ตรงนั้นก็ยิ่งส่งผล
ครับ
อ่า
ท้องมังกรนี่ชัดเจนเลยฮะ
อืม
ตรงนี้ฮะ
เขายังไงเขาเรียกเขาไปยังไงหรืออยู่ๆมันมายังไงมัน แต่แต่คือทำงานอันนี้
แล้วก็ทำงานปกติ
อ่า
ทำปกติเหมือนเดิมทุกอย่างมันมันมันก็มาเอง มันก็เราก็ยังแปลกๆงง
อืม เออใน
<laughs> เออ
ในขณะช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้แต่พี่เขาไม่โดนผลกระทบ
ครับ ก็ลอง ก็ลองดูครับใครอยากจะ
อืม
เป็นแบบนี้ก็ลอง
พี่ พี่ก็คุยกับตาโตอยู่ว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ เออแต่มันมีจริงได้
ครับ
นะคะทีนี้ตอนนี้วันนี้ ก็เลยเชิญท่านอาจารย์มาตรวจซ้ำ
ครับ
ที่บ้านที่ทำฮวงจุ้ยไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะท่านอาจารย์ก็แนะนำเพิ่มเติมทีนี้ที่ที่เราเอ่อมานั่งคุยกันตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างของ
ครับ
ลูกศิษย์หลายๆคนที่ว่าเอ่อเวลาทำฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยมันต้องเดินหน้า
ครับ
ทำเสริมไปเรื่อยๆ ตอนแรกพี่คิดพี่คิดไหมคะว่ามาตรวจคราวนี้เราจะต้องย้ายบ้านไหมเพราะว่าครั้งครั้งก่อนท่านอาจารย์เคยบอกไว้ว่าถ้าดีขึ้น
ก็ให้มี step ต่อไปอาจารย์เคยบอกให้ไปรายงานผลอะไรแล้วก็ไม่กล้าไปรายงานนะ
ค่ะ ทำไมไม่กล้าไปรายงานอ่าอ่า
<laughs> ไม่รู้ติดอะไรมันเหมือนกัน ไม่กล้าก็เลยพอครบปีแล้วก็
ค่อยว่ากัน
เออ เออไปหาคุณตาโตก็ทำลองส่งไลน์ส่งอะไรไปดูว่าเชิญอาจารย์มา
อืม
ตรวจอีกดีไหมเพื่อเราจะก้าว
อืม
ข้ามไปขั้นต่อไปนะ
ค่ะค่ะคือเดินหน้าไปเรื่อยๆเอ๊ะปกติพี่กลับมาพี่ทำงานอยู่ที่เชียง
ก็ เดินหน้าไป เชียงรายครับ
เชียงราย
ครับ
แล้วกลับมาที่กรุงเทพอยู่ที่บ้านนี้
เจ็ดวันครับ
หนึ่งเดือนมาเจ็ดวัน
หนึ่ง หนึ่งเดือนมาเจ็ดวัน
อืมปกติเนี่ยพลังที่เป็นพลังฮวงจุ้ยของบ้านนะคะคือสัปดาห์หนึ่งอาจจะต้องมากินพลังบ้านที่เราทำอยู่เนี่ยสักประมาณสี่วันต่อสัปดาห์แต่เนื่องจากว่าพี่เนี่ย
ครับ
เข้มแข็งนะต้องใช้คำนี้ทำทั้งแซกีจักรพรรดิทั้งแซกีท้องมังกรจักรพรรดินี่ก็คือเรื่องของความมั่นคงหน้าที่การงานอันนี้ชัดเจนส่วนพอท้องมังกรปุ๊บได้เงิน
ครับ ครับ ครับ
อืมตอนนี้จะเอาอีกกี่เท่าคะตอนนี้
ชัดเจนมากเลยมังกร <laughs> สองมังกร
อืมอ่าตอนที่พี่ทำรู้สึกยังไงตาโตตาโต อยากอยากให้เล่าความรู้สึกวันที่ไปทำแซกีท้องมังกรเราจะเห็นวันนั้นท้องฟ้าด้วยเนาะ
ครับ
ท้องฟ้ามีเหมือน มังกรเนาะเป็นเมฆ
เป็นรูปเป็นเมฆรูปมังกร
อ่านั่นแหละในวันที่ทำอธิษฐานขอยังไงความรู้สึกที่วันนั้นที่ไปทำมันมี ความมั่นใจ อารมณ์ยังไงเล่าให้ พวกเราฟังกันหน่อย
แล้ว แล้วก็มีความมั่นใจตั้งแต่ทำแซกีจักรพรรดิแล้วล่ะอืมก็มันส่งผลทางด้านสุขภาพหรืออะไรไม่รู้มีความแข็งแรงหรืออะไร
อ๋อค่ะ อืม
ทางด้านการเงินอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็มั่นใจมาทำท้องมังกรนี่
อ๋อคือติดตามรายการแหละ
ติดตามรายการครับ
อ่าฮะแล้วก็พอเห็นว่าทางคุณสมบัติอ่าอย่างนี้ดีกว่าว่าคุณสมบัติของเรื่องท้องมังกรว่ามาด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆเอ่อหนูถามส่วนตัวเลยนะ การทำงานข้าราชการเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นเงินเดือน
ครับ
มันก็จะเป็นเงินเดือนประจำประจำประจำอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้เนาะว่าจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม
ฮะ
เออ แต่ทางนี้กลับมีลู่ทาง
อืม ครับ
เออที่เขา ให้มาแหละว่าง่ายๆเอาไม่รู้ว่ามายังไงแต่รู้ว่างานนี้เชื่อ
ครับใช่ใช่ครับ มันก็มันมาเองอ่ะนะครับ
อ่า
<laughs> เราไม่ได้ไปเรียกร้อง
เชื่อสุดใจเลยเนาะอย่างนี้
คือว่า มันส่งผลเนี่ยนะผมว่าน่าจะเป็นการจากทำแซกีเนี่ยนะครับ
อืม อ่า
ส่งผลให้
คือพี่เขาเน้นย้ำมาก
มันก็ มันก็มันก็มาเองครับที่
ใช่ นี่นี่พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งช่วยนิดนึงคือพี่เขาเน้นย้ำตั้งแต่วันที่เราเจอกันที่ท้องมังกรแล้วว่าโอ้โหมันมันดีขนาดนี้มันเลิศขนาดนี้เอวันนั้นเราเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วแป๊บเดียวเอง
ครับ อืมใช่
ได้ถึงห้าเท่า ขนาดนี้
ครับ
เอาละก็ บอกเพื่อนๆหน่อยเรื่องของการตัดสินใจในการที่จะทำฮวงจุ้ยหรือการทำแซกี ให้ ให้ มีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือเชื่อมั่นความศรัทธา
ครับ
ชวนเชิญชวนให้นิดนึงค่ะว่าสมมติอาจเจอกันเพื่อนคุยกันเนี่ยพี่จะบอกเพื่อนๆว่ายังไง
ก็ จะบอกนะครับว่า แซกีนี่มันอธิบายก็ยากนะครับต้อง
<laughs>
ต้องมาทำด้วยตัวเอง
สัมผัสเอง
อ่าสัมผัสเองถึงจะรู้แต่ต้องมีความเชื่อมั่นนะต้องศรัทธาก่อน
ค่ะ
ว่ามันเป็นไปได้ นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ จะเชิญเชิญนะครับ
อืม
ให้มาลองดูนะครับ
โอเค ท่านอาจารย์ภูมิใจในตัวพี่มาก
ชัดเจนจริงๆครับ ครับ
ในตัวของลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จว่าเออถ้าทำตามหลักวิชาแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จอย่างนี้วันนี้ตาโตก็ขอขอบคุณพี่ขวัญมากนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงวิชาการจ้าจ๋าก่อนที่จะ เดินเรื่องดำเนินเรื่องเข้าสู่ทิศต่อไปความหมายนะคะ จะเป็นทิศตะวันออกแล้วนะหนูมีเรื่องจะเล่าให้ลุงฟังนิดนึงก่อน ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยหมายถึงความหมายของทิศแล้วก็การที่จะต้องตกแต่งการใช้เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็ตามให้มันเหมาะสม ควบคู่ไปกับทิศนั้นๆแต่ ต้องแยกแยะค่ะเพราะว่าจะมีลูกศิษย์อาจจะเป็นลูกศิษย์ใหม่หรือทั้งเก่าๆเนี่ยแหละเกิดความสับสนอย่างนี้ค่ะลุงอ่ะอย่างสมมุติว่า เขาสงสัยอย่างเช่นเราบอกว่าทิศเหนือมันเป็นทิศธาตุน้ำใช่ไหม สีที่จะเป็นธาตุน้ำกับสีน้ำเงินสีดำสีฟ้าอะไรก็แล้วแต่หรือทิศนั้นก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรยังไงแต่เหตุใดบางทีท่านอาจารย์ ให้วางสีอื่นเช่นสีแดงที่มันปะทะกับทิศเหนืออย่างนี้เลยในปีนี้นั่นหมายความว่า มันมีเรื่องของดาวประจำปีที่เดินเข้าไปตกอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นดาวสามอ่ะถ้าเป็นในปีนี้พอดาวสามไปตกปุ๊บท่านอาจารย์ก็จะต้องหาสีหรืออะไรก็ตามที่มันไปข่มไปแก้ไปทำอะไรให้มันอ่ะไม่เกิดความเป็นอัปมงคลก็เลยจะต้องใช้สีเหล่านั้นแต่ถ้าเมื่อพ้นปีนี้ไป ก็ต้องเอาออกแต่สุดท้ายความหมายของทิศนั้นมันก็คือยังเป็นธาตุน้ำอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกแยะ ระหว่างดาวปีที่แก้ไขกับไอ้ที่เราพูดถึงเรื่องโหลสูอันนี้ลุงเข้าใจใช่ไหมคะหนูแค่อยากจะบอกว่าเอ่อบางทีพอเรา บอกว่าเป็นแบบนี้ความสงสัยมันมี อย่างเรากำลังจะพูดถึงดำเนินการมาถึงทิศตะวันออกอ่ะหนูพูดจบไปแล้วสองนาที ช่วงเวลาที่เหลือเป็นช่วงของลุงแล้วล่ะค่ะ <laughs> ทิศตะวันออกในการตกแต่ง
ก็
ธาตุธาตุอ่ะ
ก็อย่างนี้
ค่ะ
<coughs> ขอย้อนกลับไปที่คุณตาโตพูดเมื่อสักครู่นี้ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
คือมันอย่างนี้ฮะ ที่ที่ที่เราคุยกันมาเนี่ย มันเป็นการอธิบายความหมายของทิศต่างๆของบ้านหรือของอาคารที่เราอยู่อาศัย
อืม ค่ะ
ว่าในแต่ละทิศเนี่ย มันมีความหมายของธาตุประจำทิศ แล้วก็มีสีประจำธาตุของทิศนั้นๆอยู่
ค่ะ
คราวนี้การให้ความรู้เบื้องต้นหมายความว่า มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่า ทิศที่มี ธาตุน้ำเยอะเราไม่ใช่ว่าต้องไปประโคมพวกน้ำเยอะเกินไป
อืม
เพราะว่ามันจะเกิดเสียสมดุลของของพลังภายในบ้านเกิดภาวะน้ำท่วมที่เราอธิบายไปเช่นอะไรนะ
ค่ะ
น้ำตัดข้อเท้าน้ำท่วมอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืมคือถ้าใช้สี
ถ้าสูงเยอะเกินไปเงี้ย
อ่า ค่ะ
คือคือมันมีเป็นการให้ข้อมูลพื้นฐานก่อน ส่วนในการที่เราให้ความรู้ตรงนี้เพื่อให้รู้จักปรับสมดุลภายในบ้าน
ค่ะ
ว่าอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงหรืออะไรบางอย่างที่บางครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมามาเห็นคลิปนี้บางท่านจะแบบตกแต่งสีในโทนพวกนี้
อือฮึ
ซึ่งมันทำให้เกิดผลร้ายแต่ถ้าเกิดพอเราทราบเราก็ลดทอนหรือปรับเปลี่ยนแก้ไข
ค่ะ อืม
ก็ลองดูบางทีมันก็จะทำให้สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีณตอนนี้มันอาจจะดีขึ้นได้
ค่ะ อ่า
นะฮะนี่คือคือ คือในความหมายที่เราต้องการจะสื่อถึงทุกๆท่านว่า ถ้าเราทราบ
อืม
เราก็สามารถแก้ไขได้
เพราะฉะนั้นพอคุณทราบแล้วเรียนรู้ไปถึงในระดับที่จะต้องวางเคล็ดหรือแก้ไขอันนั้นก็เป็นการคุมควบคุมไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรเราต้องรู้เหตุรู้ผล อันนี้เราตั้งเพื่ออะไร อันนี้เราวางเพื่ออะไร อันนี้เราตกแต่งเพื่ออะไร
ในกรณีท่านที่ถามเรื่องของการใช้สีแดงรูปสามเหลี่ยมในทิศเหนือ
ค่ะ
คือมันแค่เป็นเสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นมันไม่ได้เป็นแบบปริมาณที่มากเกินไป
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะเราไม่ได้บอกว่าต้องใช้แบบรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่
อืม อะไรก็ได้ที่มาเพื่อที่จะทอน
ยักษ์ ใช่
ไอ้ดาวสามที่มันเป็นธาตุไม้
ใช่คือให้มีสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อช่วยทอนพลังอัปมงคลของดาวประจำปีที่เคลื่อนตัวเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นแค่ตัวแทน
อืม
ในการที่ช่วยให้เราลดทอนภาวะอัปมงคลได้
ค่ะ
นะ
ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง ตรงกลางบ้านมันเป็นธาตุดินถูกไหมคะ บริเวณกึ่งกลางของทุกบ้านเป็นธาตุดินแต่ในปีนี้ท่านอาจารย์ให้เอาน้ำไปวางก็จะแบบอ้าวเอาน้ำไปมันไม่ทำลายดินไม่ทอนดินหรอก็เพราะว่ามันมีดาวเจ็ด เข้าไปอยู่ตรงนั้นท่านอาจารย์ก็เลยให้แก้ไขแต่พอพ้นปีนี้ก็ต้องเอาออกเอาน้ำออก
คือน้ำที่ท่านอาจารย์ให้ตั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นน้ำขนาดใหญ่นะ
อ่ามันก็เป็นอ่างๆเท่านี้
เออท่านอาจารย์บอกแล้วว่า ใส่ภาชนะชามที่สามารถใส่น้ำได้ สามถึงสี่ แก้วซึ่งก็คือการควบคุมปริมาณน้ำ
อืม
ให้อยู่ในพื้นที่แค่นั้นเอง
ค่ะ อ่า
ครับ
อ่ะก็มาต่อถึงความหมายของทิศตะวันออกกัน
ก็ควบสองทิศได้ไหม
ได้ตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใต้อืม คือทั้งสองทิศเนี่ยเป็นทิศธาตุไม้
อือฮึ
พอเป็นทิศธาตุไม้เอออย่างที่บอกว่าตัวแทนธาตุไม้คือสีเขียว เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าทิศธาตุไม้เป็นสีเขียวก็ไม่ได้หมายความว่า ในพื้นที่นั้นคุณต้องมีที่เป็นไม้ทั้งหมดหรือทาสีเขียวทั้งหมดก็ไม่ได้นะเออ
ไม่ใช่เออทั้งม่านทั้งอะไรก็เล่นซะสีเขียวหมดเลยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ไม่ใช่อ่านะเพราะอย่างที่บอกว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ความสมดุลของพลัง มันมีความสำคัญ นะ
อืม
ในความหมายของทุกทิศภายในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุดิน นะฮะธาตุโลหะธาตุไฟเนี่ยมันเกิดความสมดุลนะฮะ อย่างที่เราบอกไงว่า ในทั้งหมดแปดทิศอ่ะเก้าตำแหน่ง
ค่ะ
ไฟมีแค่หนึ่ง
คืออยู่ที่ทิศใต้นะอ่ะ
น้ำก็มีแค่หนึ่ง
มีแค่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้มีเยอะเพราะ
ค่ะ
มันเป็นภาวะที่ทำให้เกิดภาวะความเสียหายได้ง่าย
อือฮึ
มันก็เลยมีแค่หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
ทำไมไม้มีสอง โลหะมีสองแต่ดินมีสาม
อืม
นะฮะเห็นไหมว่าดินคือความมั่นคงไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในทั้งหมดแปดทิศเก้าตำแหน่งรวมทั้งพื้นที่กึ่งกลางเนี่ยมันถึงเป็นธาตุดินเพราะว่ามีความมั่นคงเพราะฉะนั้นน้ำกับไฟที่มันส่งผลกระทบความเสียหายร้ายแรงได้เนี่ยมันถึงมีแค่น้อยมีแค่หนึ่งทิศเอง
อืม
ในทั้งหมดแปดทิศเก้าตำแหน่ง
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเมื่อทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นธาตุไม้ สีของตัวแทนคือสีเขียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ธาตุไม้ในพื้นที่ก็เป็นการกระตุ้น
อือฮึ
ธาตุของทิศนั้นๆให้เกิดความเป็นมงคล
ค่ะ
คือการเลือกใช้เนี่ยการใช้ไม้ มีประโยชน์ นะฮะมีประโยชน์ แต่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับสีของเฟอร์นิเจอร์ไม้อีกเหมือนกัน
อืมค่ะ
บางท่านบอกว่าถ้า เป็นโต๊ะไม้แต่เลือกใช้ สีแดงได้ไหม
อ๋อทาสีใช่ไหม
อ่าทาสีเฟอร์นิเจอร์เนี้ยได้ไหมอ่า
โอ้ มันก็ไปข่มกัน
อ่ามันสีมันมันมันปรากฏชัดให้เห็นว่าเป็นสีแดงสีแดงคือธาตุไฟละ
ค่ะ
ถามว่าถึงแม้เป็นไม้แต่ไฟเนี่ย มันทำทำลายไม้
อืมค่ะ
อ่ามันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อ่าอย่างบอกว่าอ่าถ้าเกิดเป็นสีอื่นล่ะเป็นสีน้ำได้ไหม สีอย่างเช่นสีดำอ่าบางคนคิดว่าน้ำเสริมไม้
อืม อืมอืม
มันก็ได้อยู่
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่ปริมาณที่มากจนเกินไป
เอาพอเหมาะ
พอเหมาะพอควร
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคือในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เมื่อเราทราบความหมายของธาตุความหมายของทิศความหมายของสีประจำธาตุทิศเนี่ย คือสอนให้เรารู้ว่า เราควรเลี่ยงอะไร
ค่ะ
เพื่อไม่ไปทอนกำลังธาตุ
อือฮึ
อันที่หนึ่งอันที่สองเพื่อไม่ให้ไปทอนกำลังของตัวเราเอง เพราะอย่าลืมว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้ ในแต่ละทิศมันก็มีตัวแทนราศีอยู่
ค่ะใช่
นะฮะอย่างธาตุไม้เนี่ยทิศตะวันออกก็คือกระต่ายละ
อือฮึ
นะ อี สองเอส
ค่ะ
อี หนึ่ง มังกร
ค่ะ
เอส อี สาม อ่ามันก็เป็นราศีของปีงูไปแต่อย่าลืมว่า จริงๆเนี่ย ตัว ราศีเองมันก็มีธาตุของเขาเอง
อืม ธาตุประจำตัวของราศีเองด้วย
เออธาตุประจำตัวเขาใช่ไหมอย่างมังกรธาตุประจำราศีก็คือธาตุดิน
ค่ะ อ่า
ของงูก็เป็นอีกธาตุหนึ่ง
อ่าเห็นไหมมันซ้อนกันเยอะ
เออมันมีซ้อนกันเข้าไป
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าเราก็มอง มองให้เห็นว่า ในพื้นที่บ้านหลังหนึ่งหลังหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่า มีสีนี้หรือธาตุทิศนี้แล้วมันจะเกิดความเป็นมงคลทั้งหมดบางทีมันมันต้องดูอย่างอื่นประกอบคู่กันไป
ค่ะ
สิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นสอนเรารู้ว่า เมื่ออยู่ทิศนี้เราก็ควรจะเลี่ยงสีอะไรทิศอะไรหรือให้มันมีการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ขัดแย้งกับ ธาตุทิศนั้นๆ
อืม เรื่องนี้สนุกค่ะลุงหลังจากที่เราจบเรื่องความหมายของทิศแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาต่อกันเรื่องราศีกันอีกดีกว่า
ได้
เฮฮาภาษาแตง ฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ถ้าอยากรู้นิสัยที่แท้จริงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จงลองให้อำนาจแก่เขา
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าคนบางคนพอได้อำนาจมาแล้วจะใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
อ่า ใช่ ตอนแรกอาจจะแบบเหนียมเหนียม
พอได้ปุ๊บ
โอ้โห
อวดเบ่งเก่งกาจ
บางคนลืมลืมบุญคุณกันเลยทีเดียว
อ๋อ
อ่า
เหมือนเพิ่งคุยกับท่านอาจารย์
ใช่
อยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน
อืม จะช่วยพัฒนาประเทศอ่าแล้วเป็นไง
เอาจะปะเฮะอาฮะแต่สุดท้ายพอได้แล้ว
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักท่านอาจารย์เป็นไงครับหลังจากนั้น
อ่าไม่รู้จักครับ ก็
สูญสิ้นกันเลยทีเดียวนะ
แล้วแต่บุญวาสนากันเลยทีเดียว
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าคุณรู้จักว่าอำนาจนี้ได้มาแล้วใช้ในทางที่ถูกต้องอย่างไร
อ่า มัน ใช่
อืม
ก็จะเกิดประโยชน์แก่สังคมแก่
อืม
บุคคลรอบข้าง แก่ประเทศชาติ
อืม
นะครับ และพัฒนา ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
ค่ะ เนี่ยฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ ลึกซึ้งง่ายๆ
อืม
แต่ทั้งหมดคือได้ผลประโยชน์โดยรวม
ใช่ ที่อาจารย์เขาไปช่วยเพราะเขามองเห็น อาจารย์ไม่ได้มองมองเล็กๆ อาจารย์เขามองไกลมาก มองถึงประเทศชาติเลยว่าถ้า
อืม
ถ้าเขาไปอยู่จุดนั้นจริงๆ เขาช่วยเหลือประเทศชาติได้
ค่ะ
มันก็จะดีสำหรับภาพรวม
อืมค่ะ
นะครับ วันนี้ก็ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพอากาศเปลี่ยนนะครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ สวัสดีนะครับ
มีค่ะ สวัสดีค่ะ
เกือบไปไม่รอด